สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ข่าวเทคโนโลยี วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากวงการชิปมาอัปเดตกัน Intel กลับมาผงาดอีกครั้ง หลังประกาศผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ภายใต้การนำของเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ ลิปปูตัน Intel สามารถพลิกสถานการณ์ได้จากการลดต้นทุนเชิงรุก และการได้รับเงินลงทุนก้อนใหญ่จากทั้ง NVIDIA SoftBank และรัฐบาลสหรัฐ หลังประกาศผลหุ้นของ Intel พุ่งขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แม้เมื่อปีที่แล้วราคาหุ้นจะเคยร่วงลงไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ในไตรมาสนี้ Intel รายงานกระแสเงินสดจากการดำเนินงานกว่า สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นไตรมาสที่ สี่ ติดต่อกันที่ผลการดำเนินงานดีขึ้น และตอนนี้ความต้องการสินค้าของ Intel เริ่มสูงกว่ากำลังการผลิตแล้วด้วย เดวิด ซินเนอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ Intel กล่าวว่า เงินทุนใหม่ที่ได้รับช่วยให้บริษัทมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และเป็นการตอกย้ำบทบาทสำคัญของ Intel ในระบบนิเวศของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลก เรามาดูไฮไลท์ทางธุรกิจกันบ้าง Intel และรัฐบาลสหรัฐภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บรรลุข้อตกลงด้านการเงินมูลค่ารวม แปดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนการผลิตเทคโนโลยีในประเทศ ซึ่งในไตรมาสนี้ Intel ได้รับมาแล้ว ห้าจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ NVIDIA ไม่เพียงแต่ลงทุนใน Intel ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ยังประกาศร่วมพัฒนาแพลตฟอร์ม Data Center และคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลรุ่นใหม่ โดยผสานเทคโนโลยี ซี พี ยู ของ Intel เข้ากับระบบปัญญาประดิษฐ์และ NVLink ของ NVIDIA ด้วย SoftBank Group ก็ลงทุนเพิ่มอีก สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนการขยายโรงงานชิปในสหรัฐ Intel ยังได้เงินเพิ่มอีก ห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากการขายหุ้นบางส่วนของบริษัท Altera และ Mobileye ด้านเทคโนโลยี Intel เปิดตัวชิปรุ่นใหม่หลายรุ่นที่สร้างความฮือฮา Intel Core Ultra Series สาม Panther Lake ชิปสำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่สร้างบนเทคโนโลยี Intel สิบแปด เอ Xeon หก Plus Clearwater Forest ชิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์รุ่นต่อไปที่ Intel บอกว่าประสิทธิภาพดีกว่าเดิมอย่างมาก และยังมี จี พี ยู รุ่นใหม่ชื่อ Crescent Island ที่ออกแบบมาสำหรับงานประมวลผล เอ ไอ และ Inference โดยเฉพาะ นอกจากนี้โรงงาน Fab ห้าสอง ที่เมืองแชนเดอร์ รัฐแอริโซนา ก็เปิดดำเนินการเต็มรูปแบบแล้ว ผลิตเวเฟอร์เทคโนโลยี สิบแปด เอ ซึ่งเป็นชิปรุ่นล้ำสุดที่พัฒนาในสหรัฐภายใต้แผนลงทุนกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐของ Intel เพื่อขยายกำลังการผลิตในประเทศ ถึงแม้ภาพรวมยังไม่สมบูรณ์แบบ รายได้จากธุรกิจ Foundry ของ Intel ยังลดลงเล็กน้อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ และฝั่ง Data Center กับ เอ ไอ ก็ลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทก็ยังมองบวกและคาดว่ารายได้ไตรมาส สี่ จะอยู่ระหว่าง สิบสองจุดแปด ถึง สิบสามจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สรุปได้ว่าตอนนี้ Intel เหมือนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยการลดต้นทุน การลงทุนจากพันธมิตรระดับโลก และเทคโนโลยีชิปรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกสู่ตลาดในปี สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าทีมบลูกำลังกลับมาท้าทายวงการชิปอีกครั้งอย่างเต็มตัว